ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าไม่ได้นอนหรอกครับจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมก็มาออกมา ฉีดยา ฉีดฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนข้าว เป็นข้าว หอมมะลิ แต่ผมจะเอา เอาสูตรนี้มาฉีด นี่ให้ดู เป็นลมเบ่งครับ ผมใช้ตัวนี้ แตก รากแตกกอ เร่งรวงครับ ตอนนี้ข้าวผมก็ได้เดือน เดือนครึ่งแล้ว จะลงไปดูข้าวครับ ข้าวเดือนครึ่งเนี่ย ความสูงเท่าไหร่ครับ ข้าวเดือนครึ่ง ก็ ความสูงก็ สี่สิบเซนแล้วครับตอนนี้ ความสูงต้นข้าวประมาณสี่สิบเซน พื้นดิน อ่าหาไม่ได้คือยาจับใบครับนี่ ใช้ตัวนี้ ก็คอยดูติดตามผลงานต่อไปครับว่าฉีด ฮอร์โมนไปแล้ว อีกเจ็ดวันจะมาดูใหม่ ครับ ขอบคุณครับ